โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แอบน่ากลัวระวังให้ดี หมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2565 มิถุนายน ถึงกันยายน จุดตายของประเทศ เดือนกรกฎาคมธุรกิจเจ๊งเยอะ หมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งปัจจุบันเป็นภิกษุณีสุทัศนา ได้ให้สัมภาษณ์เจาะลึกเกี่ยวกับดวงเมืองในครึ่งปีหลัง 2565 ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ภัยพิบัติ วงการบันเทิง การเมืองและสังคม เริ่มจากวงการบันเทิง หมอปลายบอกว่าก็มีเรื่องของหย่าร้างกันเยอะขึ้น เลิกก็หนัก หมอปลายหมายถึงคนดังเลิกกัน เรื่องของการมีเมียน้อย มีมือที่สามเยอะ โดยเฉพาะกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ประมาณช่วง3เดือนนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข่าวดีก็มีเยอะ ด้านเศรษฐกิจ ช่วงข้างหน้านี้จะเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊ง เตรียมตัวว่าธุรกิจจะดี ลงทุนเต็มที่ เตรียมตัวเต็มที่ กู้แล้วใส่เต็มที่ แล้วก็หมด จะเจอข่าวพวกนี้เยอะ เดือนกรกฎาคมเป็นหลักเลย ทองกับคริปโตจะกลับมาขึ้นอีกทีหนึ่ง ประมาณช่วงสิงหาคม ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม แต่เดือนที่ไม่ได้พูดก็คือ ทรงๆสุดๆกันไป ด้านสงครามยูเครนรัสเซียจะจบหรือยืดเยื้อ มันยังไม่จบง่ายๆ แล้วมันจะมีเบื้องหลัง หมอปลายยันยืดเยื้อ เรื่องของภัยพิบัติ กันยายนช่วงนั้นสิ่งที่น่ากลัว กลัวเรื่องน้ำ ไม่รู้น้ำอะไร เดี๋ยวจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้ว ไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆ ที่เล็กๆหมายความว่าเป็นโรงงาน เป็นอะไรที่มีควันขโมงได้พอสมควร แต่มันไม่ใช่พื้นที่เหมือนป่า ปลายมองว่าเหมือนที่เล็ก ช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อย แล้วก็เรื่องของน้ำ น่าจะเป็นน้ำจากฝน แล้วก็น้ำที่เก็บไม่ดี น้ำทะลักน้ำนองก็จะมาอีก ปัญหาเดิมๆเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้จะเห็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยว ช่วงตุลาคม พฤศจิกายน ที่จะให้คนเริ่มหันมาโทษระบบ โทษการจัดการเยอะขึ้น ระบบการจัดการกับระบบความปลอดภัยไม่ดี เพราะฉะนั้นมองว่าถ้าท่านยมพูดถึงเรื่องความปลอดภัย มันอาจเป็นเรื่องของคนไปเที่ยว หรือคนต่างชาติเข้ามา และมีการเสียชีวิต หรือมีเหตุอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้น สิ่งที่เห็นอีกรอบคือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี ไตรมาสหลังเลย เรื่องของการบิน การบินมีปัญหา เครื่องบินมีเหตุ มีทีกัน ประมาณ 3-4 เรื่อง ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ส่วนด้านการเมือง สิ่งที่เคยเห็นมิถุนายน กรกฎาคมจะมีการเปลี่ยนแปลง และคิดว่าเขาคงจะขึ้นช่วงประมาณมิถุนายน มีการถอดลงกันอะไรอย่างนี้ รู้สึกมันเลื่อนออก มันยังไม่ลงตามล็อกที่ควรจะเป็น ทุกอย่างมันชะลอ เพราะมีความกลัวเกิดขึ้น ข้อแรกคือกลัวว่าคนที่ขึ้นมาจะเป็นของอีกกลุ่มหนึ่ง ข้อ2ที่กลัวคือ ผลประโยชน์มันแตก และจะทำให้ทำยังไงต่อ แต่หนูไม่รู้ว่าคำว่าผู้ใหญ่ที่ท่านยมพูด คือผู้ใหญ่แบบไหน ซึ่งผู้ใหญ่ข้างบนจะเป็นคนที่กำหนดทุกอย่าง และรอให้เลื่อน ไปถึงเดือนสิงหาคม ซึ่งหนูไม่เข้าใจว่าเกิดการแทรกแซงของต่างประเทศหรืออะไรเข้ามาหรือเปล่า อันนี้จากสิ่งที่เห็นภาพคร่าวๆนะคะ มันจะมีเรื่องของการได้เงิน ซึ่งเงินก้อนใหญ่ มันจะเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้ ช่วงประมาณกรกฎาคม ก้อนใหญ่เลย ไม่รู้จะกู้เพิ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือมันหมดอะไรแล้วก็ไม่รู้ แต่มันมีก้อนใหญ่ค่ะ เอามา ซึ่งเขารอตรงนี้แหละ เขาถึงยืด มิถุนายนถึงกันยายน ถือเป็นช่วงที่จุดตายของประเทศ มันเหมือนกับการที่สุดท้ายก่อนไป เป็นการทิ้งทวน แต่มันเป็นการทิ้งทวนที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนรากหญ้าอย่างพวกเรา มันเหมือนการทิ้งขี้ ทิ้งบอมมากกว่า ทิ้งแบบก้อนใหญ่เลย หลังจากนั้นก็ไปทำกันเอาเอง แล้วก็มาถึงเวลาที่อาจจะต้องตลบหลังกันเกิดขึ้น มันน่าจะมีการแตกกันข้างในเกิดขึ้น อันนี้จากพื้นดวงนะคะ นายกคนใหม่มี2ระยะ มีระยะสั้นและมีระยะกลาง คนที่ขึ้นมาระยะสั้นไม่ใช่คนเดินไม่ไหว จะเป็นคนเดินไหว น่าจะประมาณ 50-60 ประมาณนี้ คือดูจากรูปทรงนะคะ เป็นผู้ชายผิวเข้ม แต่ก็คือตอนนี้มองยังไม่ชัดขนาดนั้น เพราะว่ามันมีรอยแยกอยู่ประมาณ3ทาง หนูไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คิดยังไง แต่3ทางนี้สิ่งที่เห็นมันมีสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจะขึ้นมาระยะสั้นเพื่อเปลี่ยนถ่าย หมอปลายเผยสีน้ำเงิน รอลุ้นว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้ม บ่าแข็ง อย่างที่หนูบอกนะ กลุ่มนั้น แข็ง คนที่ไม่ควรมีอำนาจ มันกลายเป็นมีอำนาจ ด้านสังคม จะมีเรื่องของผู้มีอิทธิพลจะเริ่มขึ้นมา ผู้มีอิทธิพลทั้งทางด้านการเมือง และผู้มีอิทธิพลทางด้านธุรกิจสีดำหรือสีเทา จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย อยู่ดีๆ เขาก็ดังเปรี้ยงขึ้นมา แล้วก็ปีนี้เรื่องของผิดเป็นถูกจะเยอะมากๆตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปเหมือนการตัดสินใจที่มันประหลาดขึ้นของคนในประเทศเราอย่างนี้สมมุติว่าเราควรเลือกที่จะหยุดทำแบบนี้แต่ทำแล้วทำไมไม่โอเคคนยกย่องเชิดชูแล้วก็ดังเปรี้ยงๆรวยเลย จะเป็นแบบนั้นค่อนข้างเยอะแล้วจะเห็นพวกเน็ตไอดอลหรืออะไรทั้งหลายแหล่มันจะเป็นการนำวัฒนธรรมที่ผิดประเภทเข้ามาสู่สังคมไทย ทิ้งท้ายหมอปลายพรายกระซิบแนะนำถึงการไหว้เสริมดวงในยุคข้าวยากหมากแพงสำหรับคนไทยว่าจริงๆทุกที่ดีหมดเพียงแต่ว่าแต่ละคนต้องดูว่าถูกต้องกับอะไรขอสร้างจุดยืนเลยว่าไหว้เทพไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าไหว้ผีเราก็ดูประวัติว่าตรงนั้นมาจากอะไรตายยังไง แต่ถ้าเทพเรารู้เลยว่าท่านไม่ได้ตายเป็นเทพที่สร้างเป็นรูปปั้นขึ้นมาจุดธูปให้ถูกต้องเทพฮินดู16ดอกเทพจีน18ดอกไหว้พระก็ธูป3ดอกแต่ถ้าผีทุกอย่างคือ1ดอกห้ามไหว้ถ้าไหว้ผีจะทำให้เศรษฐกิจและภาพรวมของประเทศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสีดำทั้งหมดประชาชนจะรู้สึกว่าทุกข์ร้อนไม่มีความสุขเรียกว่าเสนียดหรือกาลกินีเข้ามาอยู่เยอะเราต้องช่วยกันล้างตรงนี้ก่อนส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุวรรณภูมิไหว้ได้ท้าวเวสก็คืออยู่ในกลุ่มเทพเหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลจากหมอปลายพรายกระซิบมาณที่นี้และย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ